จ้ะพี่น้อง นี่ ทุกคนเห็นไหมจ้ะ มันเหลือตาเขาเด้อเด้อ ร้อนหลาย ยาดาถอดถุงมือแหละจ้ะ ร้อนเอา ไปเป็นลมดา เริ่มหน้ามืด แต่ไม่กล้าบอกเพื่อนแหละ ดมยาดมไปรอบนึงแล้วจ้ะ แต่ไม่บอกหมู่กัน เออ เอา อยู่ทางนี้เด้อจ้าเด้อ <laughs> แกตี้จ้ะ มา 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 นี่คือกันเด้อ เหยียบแตกพร้อม แม่นแอนแม่ เออ ว่าอยู่ พี่ก็ยังว่าว่ามันเหยียบแตก ยายดาวก็ว่า โอ้ จังไหนเลยเก่งจ้ะ ยายจุ๋มบอกเก่ง ยายดาวก็ว่าจ้ะ ก็พาเด็กน้อยมาเหยียบเล่น ลูกเต้ามาให้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ตะกร้าใส่กันเด้อ เก็บไปเลย มาเด้อ มาเด้อ เก็บเห็ดละกัน เห็ดนอร์เวย์ เห็ดมันปูนอร์เวย์จ้ะ ก็เก่งเลยกวางมาเหยียบ มาเหยียบเล่น เขี่ยเล่น คือของไหนเขากินไปได้เขาก็เขี่ยเล่น นี่จ้ะ รอยเขาเขี่ย รอยเขานั่นไป นี่จ้ะ แล้วก็เขี่ยไปเนาะ แล้วก็เหยียบไปพร้อม เราก็ไม่เอา มันแตก เราคัดเอาดอกดีๆ มันเอา นี่แตกไปแล้วจ้ะตรงนี้ เก็บไป แล้วก็ทุกคนพากันเอาลูกพาหลานมาเหยียบที่ไหนได้ เก้ง เก้ง เก้งจ้ะ เก้งเขามาเก็บกิน เก้งมันก็จะมาค่ำๆ เขาก็อยู่เลาะโคนนี่แหละจ้ะ ดอกไม้ก็ไม่เอาเนาะจ้ะ มาคัดเอา เอาไปก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวเขาแคะกินจ้ะ นี่ แล้วเขาเก้งกวางเขาแคะไปกินเด้อจ้ะเด้อ นี่ เป็นแบบนี้ นี่เราก็ได้ของเรานี่ ก็เก้งกวางก็กินไป เราก็เห็นเราก็เก็บ อะไรมันกินไม่ได้มันก็เหยียบเด้อจ้ะ แตกพร้อม นี่เราก็ดุด เห็นไหม นี่คือเราก็ดุด เดี๋ยวเก้งกินพี่น้อง อะไรจุ๋ม อือฮะ นี่จ้ะ เนี่ยเราก็ทำแตกไปจ้ะ เก้งกวางก็กินแต่หัวมันจ้ะ กินแต่ดอกมัน เห็นขาเต็มอยู่นี่ นี่คือรอยเก้งรอยกวางแบบนี้เด้อจ้ะเด้อ ว่าอะไรเครื่องบินมันดัง ถึงป่าเก่า โอ้ย เน่า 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 หลาย คัดเอา มันเน่า มันอยู่ในหญ้า โอ้ย ได้ โอ้ย ถากก็มีแตกหมด โอ้ย ตาย โทษทีด้วยจ้ะพี่น้อง <laughs> ทั้งถากทั้งแตกเนาะ เฮ้ย จักแหละ เพื่อนกันแซวจ้ะ ยายจุ๋มแซว ยาดาทำเห็ดแตก น้องไม่แข่งไม่แย่งดอกกันล่ะ <laughs> เห็ดมันกรอบพี่น้องจ้ะ ว่าถ้าเก้งกวางทำแตกแล้วคนก็ทำแตกด้วยจ้ะเด้อ เห็ดมันกรอบคัก มันจะเปิดก็ไม่ได้ เพราะว่าเห็ดที่นี่เขาไม่เปิดป่ามากจ้ะ เพราะป้องกันที่ว่ามันป่ามันแห้ง เขาไม่ได้แบบมานั่งปิดนั่งอะไรคือนั่นเนาะ เขาถอนไปเลย มันเลยยึดประมาณหยับยาดาวเก็บนี่เด้อจ้ะเด้อ เก็บไข่เก็บไอ้ชอบไข่มันวิธีเก็บเนาะจ้ะเนาะ เสียงนกอะไร นกกาน้ำไหม นกเป็ดน้ำ โอ้ยจ้ะ ไม่ใช่กลัวใครแย่งเด้อจ้ะ เพราะว่ามันป่าเห็ดมันกรอบ นี่เขาจะปิดทีหลังเขาไม่ถ่ายให้ดูจ้ะ เสียงยายจุ๋มพูดอะไรไม่รู้เรื่อง ดอกใหญ่ จ้ะ ดอกนี้ ดอกนี้เราเหยียบ เขาเหยียบไป เอาดอกนี้ก็ได้ ตะกร้ากระตั้งปิดอีกคือเก่า มันสองดอกแล้วเด้นี่ แต่นี่คือเก่าเด้อจ้ะ เสียงป่าแคกๆ ไม่ใช่ว่าหมู่กันเด้ <laughs> หมู่กันไม่ใช่กลัวเก้งกวางจ้ะ ไม่ใช่หรอก กลัวเก้งจ้ะ แต่ดอกตุ่มก็งามดีเด้อเนาะ จุ๋มเนาะ ขาใหญ่ดีเนาะ ถ้ามาเห็นน่ะเนาะ จ้ะ รอยเก้งให้คนดูน่ะจ้ะ เราดึง เราดึง แล้วก็เก็บไปจ้ะ แต่มันก็เหลือตาคือก็ โอ้ แต่ดอกน้อย คัดเอาซะเนาะ เป็นหมู่กันเกินจ้ะ ขามันใหญ่อยู่ นี่จ้ะ โอ้ มีเปิดจึงเห็นด้วยนี่ นู่น นู่น โอ้ ไม่ขาด ไม่ได้ขา ดอกน้อย เหลือคน เหลือตาคน ไปดูตรงนี้ ขึ้นใหม่ๆ จ้ะพี่น้อง นี่ ทุกคนเห็นไหมจ๊ะ เหลือตาเขาเด้อเด้อ ร้อนหลาย ยาดาวถอดถุงมือแหละจ้ะ ร้อนเอา ไปเป็นลมดา เริ่มหน้ามืด แต่ไม่กล้าบอกเพื่อนแหละ ดมยาดมไปรอบนึงแล้วจ้ะ แต่ไม่บอกเอง เออ เอาคนเดียวเลยแหละ 30 กว่าดอกแล้ว โว้ย <laughs> โกหก โกหก สี่ห้าดอกนี่แหละ ถึง 10 ไม่รู้ นี่ประมาณนี้แหละ ไม่ถึงเกิน 10 ดอก แซวกันเด้อจ้ะ แซวกับเพื่อน นี่เต็มตะกร้าเลยจ้ะ คลิปนี้ นี่จ้ะ ฟันที่ว่าแอ่นก็ได้ ดอกใหญ่ๆ มันกินแตกไปหมดเลย แต่ดอกน้อยๆ นี่ จ้ะ ดอกน้อยๆ แล้วดอกใหญ่ๆ มันกินไปแล้ว ตัวแอ่น ตัวเก้ง เหลือแต่ดอกน้อยๆ นี่น่ะ ดอกใหญ่ๆ มันทำแตกไปหมด ไม่ได้ให้ดู ไม่ได้ถ่ายจ้ะ ดอกใหญ่ที่เขากินไป จะประมาณนี้แหละ ให้ดูจ้ะ กำลังขึ้น โอ้ย ทำไมมันนี่ถูกแล้ว คัดเอา คัดเอาจ้ะ ขามันใหญ่จ้ะ ถึงดอกก็จะน้อยแต่ขาก็ใหญ่ดี เสียงเหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะเป็นลม ดมยาดมหลายรอบแล้ว ไปจ้ะ โอ้ ถูกแล้ว ขาไม่ใหญ่ ขาใหญ่อยู่สักสั้น อุ๊ย อุ๊ย จ้ะ นี่เป็นกบเลย เป็นวันเลยนะจ๊ะเนาะ ขาหักจังได๋ จ้ะ ดอกน้อยๆ พอวอไปแว่ มานี่ จ้ะ กำลังขึ้น เต็มอยู่นี่ ดอกกำลังใหญ่จ้ะ กำลังมันทันพอเก็บรอบหลังเนาะจ้ะเนาะ ให้เขาเก็บเก็บได้ นี่จ้ะ ดอกเก็บ คัดเอาเด้อจ้ะเด้อ ขึ้นเป็นกลุ่มได้แล้วก็คัดเอาคือเก่า เอา คัดเอาจ้ะ คนก็เดินวนเนี่ย ขับรถจักรยานดอก มันก็ขังเขา ยาดาวเองนี่ เก็บไปละ <laughs> โอ้ย ดอกน้อย เอาสักดอกหนึ่ง ปิดไว้จ้ะ คัดเอาเนาะจ้ะเนาะ ค่ำแล้วเด้อจ้ะ ตอนนี้ ไม่ใช่ว่าจักโมงดอก ค่ำแล้ว ค่ำมันอยู่ในป่าเฉย ไม่ใช่ค่ำไอ้มืดนั่น ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วมั้งนี่ ไม่ได้เปิดดู ดอกนี้ก่อนเดี๋ยวลืม อีกดอกนึง ทับเธอได้ตรงนี้ ทับเธอได้เลย โอ้ นี่ดอกน้อย ถูกแล้ว เอาซะ จ้ะ ถูกแล้วเนาะ แต่ขามันอ้วนดีจ้ะ เก็บนี่ขาก็อ้วน โอ้ย ถูกแล้ว เอาหมดแล้วตอนนี้ <laughs> พัดแล้วมันหาย ก็หายหมดแล้วตอนนี้นะ เดี๋ยวเก่งเดี๋ยวกวงเนาะ เก็บ นั่งเก็บอยู่นี่เขาหมู่กันดาวปวดเอวแล้ว ไปไม่ไหว ให้หมู่กันเก็บ หามา ย่าดาวเดินตามทางกลับบ้านแล้วจ้ะ เห็นแล้วเลาะทางกลับบ้าน หารอเพื่อน ไม่ได้เดินหาทั่วเลยเด้อตอนนี้ ตอนนี้ย่าดาวเดินเลาะๆ เอาตามทางมาเรื่อยๆ รอเพื่อนมา โอ้ย ดอกน้อยติดมาจ้อย โอ้ย ดอกน้อย นี่ก็ นั่นน้อย จ้ะ มาเห็นมาแล้ว เดินลงไปทางกันเลย เคยเก็บกันเลยมามองดู โอ้ย ขาสั่นจน โอ้ย ขาสั่น เก็บเลยก่อน ขาสั่นๆ จ้ะ นั่งมองไปมองมาแล้วขึ้นยืนก็ไม่ยังเห็น ตอนนั่งเก็บข้างล่างเมื่อกี้ก็ไม่เห็น เห็นก็เห็นตอนลุก ลุกนั่งลำบากเลยเนาะ บนดอกตากระเก็บ จ้ะ บ่แล้ว จ้ะพี่น้อง สองดอก ขาใหญ่ตาตัน โอ้ย เต็มตะกร้าเลยพี่น้องเอ้ย ไม่อยู่บ้านไปบ้านได้ อีกจ้ะ ลบต่างชาติ ถามเมื่อกี้ คุยเขาไม่รู้เรื่อง ให้ยายจุ๋มคุย ยายดาวพูดนอร์สไม่เก่งเนาะ แต่ก็ต่างชาติดอก ไม่ใช่คนนอร์สดอก ผู้หญิง เขาก็หาเห็ดคือกันแหละ <laughs> ยายดาวพูดนอร์สไม่ไปเด้อจ้ะ อยู่นอร์เวย์หลายปีก็จริง ยังไม่ได้คุยกับใครเนาะ วันคุยแต่กับลูกกับหลาน กับสามีก็นานๆ ทีเขาก็ขึ้นฝั่งที จ้ะ แต่ตอนนี้เขาเกษียณแล้วแหละ